มีทิปด้วยมีทิปด้วย ขอถ่ายรูปด้วย action หน่อยเยอะ นี่ครับจากทีมงานหญิงแดนเซอร์นะครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณอาจารย์ปู้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงทีมงานเครื่องเสียงครับ แล้วก็ขอบคุณ brother hood นะครับแม่งานของเราครับ เสี่ยวไว้เสี่ยวไว้ ถ่ายดีๆนะพี่ถ่ายรูปอย่าให้โดนหัวนมนะครับ ระวังนะครับ กล้องจะดับ ถ่ายดีๆครับถ่ายนี้โอ้โห action โย่ ขอบคุณบุรพานะครับวันนี้ตากล้องมาเองเลย เอ้ย เยอะ เยอะเยอะเยอะ ขอบคุณราชนาวีนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านครับคุณ mc ครับ วันนี้มาสู่กันเต็มที่นะครับหลังจากทำบุญกันแล้วเต็มที่เลยเต็มที่เลยเพื่อน โอ้ เสียวไว้เสียวไว้ถ่ายตรงไหนเนี่ยทำไมอ่ะคุณพี่ถ่ายแต่เป้าหนูอ่ะ หนูเสียวเนี่ย เยอะ